อ่ะกราบสบายดีพี่น้อง วันนี้ สิพามายามอันนั้นเนาะ ยามแหวเนาะใส่แหวนกเจ้าไว้ อาสิถือตัวเนาะตอน นี่แหละใส่หมองหาอยู่หากินกะน้องนาเขาคือเก่าเนี่ยเพราะว่านกหลาย ใส่แต่ละเทือกะ ได้อีดอก มือละโตละไดนี่แหละคันว่า นี่เนาะคันมาได้มีเวลาออกมาใส่เนาะ คือเมื่อวานนี่ก็ได้นกไก่นาสองตัวบ่บ้านนี่ ใส่แหวนกเจ้าแต่ว่าถึงนกไก่นาเนาะ อืมกำลังเลิกงานเนาะนี่ เดินออกมายามแหวที่ขีดเว่นกำลังตกดินพี่น้องงามแฮง บ้านเฮาเนาะ <coughs> จะน้อยก็ว่า สิขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยคือเก่าแหละก็เลยว่า ออกมาถ่ายไปเบิ่งเนี่ย แล้วก็มาเกลือไก่ให้อีแม่ด้วย ใส่แหวไว้ สามดังเท่านั้นนะบ่ได้ใส่ได้ดอก ใส่ไปสามดัง เนาะ บ่ถือเนาะแต่ว่าตอนเช้าถือแล้วได้ตัวหนึ่งถือนกเจ้าตัวหนึ่งอยู่ ตอนเช้านี่ นี่เนาะ ก็ลักษณะแหวเฮา นี่ ใส่เฮาก็สิปล่อยปลาเข็งเข้าไปในหันสามสี่ตัวเนาะ นกมันมาก็สิป้อนข้อเข้าไปเนาะ นะหนักหนา ยามละสองลังบ่ถือเนาะห้าสิบพยายาม หลังต่อไป นี่ได้ห้อย ก็ห้อยถือเนาะยังค้นผูถีบอยู่ห้อยเก่ามันถือ มายามลังนี่ เรียบร้อยพี่น้องลังนี่ถือนกไก่หน้าเสือพี่น้อง พอดีได้ซองเนาะพอดีได้เป็นซองโตเนาะตั้งแต่เช้านี่นี่ อันนี้อันนี้เป็นนกไก่หน้าเนาะนี่เนาะโอ้บ่แม่นบ่แม่นนกไก่หน้าพี่น้อง ตัวนี้เป็นนกเจ้าฟาดพี่น้องนกเจ้าฟาด ถือเสย ถือเสยถือเสยพี่น้องถือเสย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอ อันนี้ก็เนาะถือเสยพี่น้อง นกเจ้าฟาดมาแล้วมาแล้วพอดีได้สองตัวกับตัว บางเพศนี่นะบางเพศนี่ได้นกเจ้าเดี๋ยวเขาขอปลดก่อนข้างหนึ่งพี่น้อง เนาะตอนนี้ก็ปลดเดี๋ยวอะไรพี่น้อง นี่ ได้เลยนกเจ้าเนาะ นกเจ้าเนี่ย นกเจ้าตัวนี้สิมันน่าสิเป็นนกเจ้าแบบเคยถือเขียวเข้ามาก่อนเนาะแต่ว่ามันมันหลอดมาได้เนาะนี่เนาะสังเกตเบิ่งตีนมันพี่น้องนี่ เห็นบ่ตีนมันตีนมันคือเป็นอันนี้วะ ตีนมันกลับกันเนาะมันบ่คือกันกับข้างนี้เนาะตีนมันนี่ข้างนี้ตีนมันสิเป็นจังซี่ เนาะ เฮาก็ ยามเดี๋ยว บางตอนเพศนี่เนาะบางตอนเพศ กับบางตอนเที่ยงบ่กับตอนเพศนี่แหละ มันถือรังนี่เนาะ ถือรังนี่อันนี้เห็นบ่คนมันพี่น้องยังมีหอยอยู่เนาะคนมัน ยังติดอยู่เฮาได้ตัวหนึ่งอะไรบางเพศนี่อยู่นี่ แต่ว่าตอนแรกมันบ่ถือกินเนาะเดี๋ยวเฮาสิใส่ไปนี่แหละ ใส่ไปนี่แหละมื้อเช้าสิออกมื้อเช้าสิออกมายามอีกเนาะ มีใส่ไปนี่บังคับว่า มีโอกาสถึงนู้อยู่บ่จักมื้อแรกเนาะ มีโอกาสเด้ปลากับมีได้พี่น้องปลานี่บวกน้องหน้าเฮานี่แล้วน้ำมันขอนนะ ปลาเฮาสูบนี่แหละแต่ว่าเฮาเอาบ่เฮาเอาบ่เบิด ส่วนรังนั้นบ่ ก็บ่ทันเห็นถึกเนาะรังนั้นนกบ่ทันเข้าบ่ ปกติสิมีนกเจ้านะพี่น้องเฮามาจอดรถนี่เฮาสิเห็นนกเจ้าบินขึ้นจากน้องแต่ว่า แปลกมื้อนี้มาบ่เห็นนกเจ้าบินขึ้นจากน้องได้ว่า มันอันนี้บ่ มัน ตื่นคนบ่หรือว่ามีคนออกมากวนก่อนบ่เนาะ อันนี้สิเมื่อตัวนี้สิเมื่อให้เสียให้พ่อเฒ่าซะตัวนี้เสียให้พัฒนาเนาะเพราะว่าเฮาเหี่ยวหันก็เป็นเหี่ยวแล้วเนาะยืมเหี่ยวแล้วมาใส่ ตัวนี้สิเมื่อให้พัฒนาซะเพราะว่าเพิ่นจมว่า จมเนาะว่า ถึงมาได้ก็บ่ไปให้กินแน่หั่นน่ะเห็นเพิ่นจมได้มื้อเลย เห็นเพิ่นจมได้เด้ออยู่ว่า มื้อได้ก็ ถึงมาได้คือว่าบ่เอาไปให้กินแน่หั่นน่ะ ก็เลยว่ามื้อนี้สิเอาไปให้เพิ่นซะย่านว่า เพิ่นเฮ็ดจังได๋สิอ๋อบ่หรือว่าสิจังไดนี่แหละ ส่วนเฮาก็สิกินนกเจ้านั่นเนาะเฮาสิเป็นนกเจ้าบ่แม่นนกเจ้านี่นะอันนี้อันนี้นกเจ้าฟ้าเนาะตัวสีแดงเฮาได้นกเจ้าขาวนกเจ้าสีขาว เคยเจอนกเจ้าหยังแหละบ่จักคือกัน สิเกลือไก่วะ อีแม่อย่ามาอีแม่นะเอามานอนหน้าเนาะเฮาสิเกลือไก่เนาะ ไก่อยู่หน้านี่แหละ ไก่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องไก่สิบปลายโตบ่ ไก่ หรือว่าให้พ่อมาเกลือบ่ยามเช้าหรือว่าหรือเกลือแต่ยามเช้าเทื่อเดียวบ่หรือว่าจะนี่แหละ เดี๋ยวสิเกลือไก่ก่อนพี่น้อง สิเกลือไก่เนาะมีแต่เข้าไปไว้ เข้าไปอีแม่เราไปเกลือไก่หน่อยบ่ กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  เนาะ อืมถอเข้าไปนะให้มันกินห่ำบ่มีบ่สงสัย เนาะไก่กับยานคนเนาะเพราะว่าไก่อยู่หน้าเนาะ ไก่มันบ่เดือนกับคน เฮาก็สิเข้ามื้อดอกเพราะว่าค่ำแล้วเด้ ได้นกเจ้าตัวนึง ออกมากะ ขี่กออกมากะ ได้ก็ ดีกว่าบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ขนาดใดมันก็กลุ่มค่าน้ำมันรถเฮาออกมาแน่ มันบ่ได้ก็เสียน้ำมันรถถิ่มซื่อๆแต่ว่าส่วนมากยามเช้ามันสิบ่ถือดอกยามเช้าเพราะว่า ใส่บุใส่บ่วงหนูกับหนูเหยียบบ่วงเนี่ยไปตั้งเงิดหนูจะได้เก่ง เนาะยามเช้าออกมายามยามเช้า เฮายามบ่วงหนูนี่แหละแต่ว่า เห็นแตะห้อยมันเหยียบบ่วงไว้เมื่อเช้านี่ก็ถือเอากลับมันไปใส่บ้านนี่เนาะตอนเช้าออกมายามก็ เห็นแต่ห้อยนะ เห็นแต่ห้อย เห็นแต่ขนหนูเนาะติดอันนั้นอยู่เรียกว่าคนรักก็เลยจะได้ก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวเฮาสิ เมื่อแล้วพี่น้องติดรถกัน ได้ตัวหนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทางเขาเมื่อวานให้เบิ่งเนาะ สิสิพาไปแวะยำ อันนั้นอีกยาบวงหนูอีกว่าสิถือบ่ได้บ่ถือ สิพาไปแวะยามอีก โอ้ย แนวนี้ได้มาผู้เดียวมันก็ยากนะจักหน่อย โอ้ยเดี๋ยวเขาอันนั้นนะว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิป โอ้เนาะ เริ่มเอาขาตั้งกล้องออกมานำเนาะ ก็เลยก็เลยเอาไม้กันสั่นออกมาเนาะ ลืมเอาไม้กันสั่นออกมาก็เลยว่ายากแน่จักหน่อย กล้องก็สิสั่นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยเนาะ พี่ๆน้องๆเนาะที่เขามาครับเบิ่งครับส้มคลิปเนาะก็ ขอโทษขออภัยหลายๆ ขี่รถผู้เดียวเนาะ ทางก็มันเป็นไฮ่นานะขี่ยากแน่จักหน่อย ถือคู่มือพี่น้องนกหันไปว่ามันก็พอได้อยู่ดอกถือถือถือคู่มืออยู่มือละ โตสองโตนี่แหละถืออยู่คันเฮาดูมายามดูมาห่างห่างบวกเงี้ยเนาะ พอได้ก็ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง คันเฮาดูออกมาคันมีเวลานะมันว่าเฮาดูดอกแต่ว่าเฮาบ่มีเวลานี่ติมันก็เฮ็ดเวียกก็เมื่อยแหน่ก็เลยบ่ได้ออกมาแหน่อิหยังแหน่จังซี่นะ มีแต่มื้อวานนี่บ่มื้อวานนี่แหละเพราะว่า ออกมายามรอบเดียวเลยบ่ถือจ้ะเมื่อวานนี้อีกอย่างก็เขามาอยู่หน้าแหน่เขามาบดน้องๆแหน่มันก็เลยบ่ถือ เดี๋ยวสิแวยามบ่วงกันเนาะ สิแวสิพาแวยามบ่วงกันเนาะยามนะ พอบ่วงมันบ่ได้ยามแต่เช้าหนมันสิมักเป็นแบบว่า มื้อใดเฮายามหั่นมันบ่ถือบ่วงมื้อใดเฮาบ่ยามมันถือคือมื้อนั้นก็คือว่ามันบ่ถือแดกข้อยเที่ยวยามคุมื้อคุมื้อ บัดนี้ข้อยก็มายาม ยามก็ได้ ขาดจ่อยสองหลังเนาะ ข้อยมายามมื้อนั้น บัดข้อยเที่ยวยามคุมื้อคุมื้อสิมันก็บ่ถือนี่มื้อนี้ ข้อยยามบ่เบิดนะข้อยยามแต่หม้องมัน เหยียบหั่นแหละแต่ว่าก็บ่เห็นถือซ้ำพวก อยู่รุมก็ได้บ่ได้ลงไปยามซ้ำ พู้นโอ้หอยหนูขวัดนะ ขวัดเป็นผงไปยังอยู่หั่นว่าหนูหนูบ่ถือบ่วงเนาะ อืม ขวัดเป็นผงอยู่แต่ว่าแต่ว่าบ่ถือ เนาะ บ่ถือซ้ำพี่น้อง หอยหนูควยหนูเนาะอันควยหนูเนาะ อันก็แม่นแป้นแป้นเนาะ เดี๋ยว อืมยังอันนี้วะ มันยังมากินมาเบิ่งก่อน พี่น้อง เอายังวะ หนูยังมากินงูสิงทองวะ อืมงูสิงทองเนาะมันเอามากินเนาะ อืมอันนี้มาแต่มันบ่ยอมถือบ่วงนะมันเก่งนะ ถือว่าเก่งของมัน บ่ถือครับบ่ถือก็สิเมื่อนะครับ เมื่อเช้านี่ก็บ่ได้ยามนะมื้อเช้า เนาะนี่ ทงไห้ทงนาเฮายามแดงเนาะโอ้ยงามแฮงพี่น้องฝุ่นกินได้เป็นกำลังตกดินเนาะ คันเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็หาเบิ่งยากอีกเนาะบรรยากาศแบบนี้ นี่เนาะ อืม นี่บรรยากาศแบบนี้ผู้เนี่ยไปเห็นภูภูเขา คุณพวกโกะแล้วพวกมันตะนะมันตะเปะเกลือเป็ดเกลือไก่ได้เนาะคุณ ย่างให้คุณเนาะบ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เบิ่งเพิ่นสิซูมให้เบิ่งพุ่น พุ่นเนาะกล้องเฮามันก็สั่นๆแหละบางทีเพิ่นน่ะย่างอยู่พุ่นเนาะ แล้วพวกมันตะนะนะ ต้องสิแหละพี่น้องผู้เฒ่าบ้านเฮา เนาะ ธรรมศาสตร์ของผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านเฮานี่แหละคือว่าถ้ามีเงินถ้ามีเงินนี่อยู่บ้านเฮานี่ คือสิ่งที่มีความสุขเนาะนี่คือคือผักกระแยงนี่ผักกระแยงมันแห้งแน่ละ หอมได้พี่น้องผักกระแยงนี่เห็นบ่ นี่ผักกระแยง เห็นบ่นี่ดอกผักกระแยงเนาะ อืม พี่น้อง เนาะอยู่ไสก็บ่ม่วนคืออยู่บ้านเฮาดอกนี่ ข่อยอยู่นี่อยู่ตีนบ้านเนาะอันนี้ในบ้านนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่นี่สิเป็นในบ้านเนาะนี่ เข้าไปนี่ได้นี่เฮือนนี่เห็นบ่ คน เห็นบ่นี่มีแต่เฮือน เนาะแนมบ่เห็นปานใดดอกเพราะว่ากล้องเฮา กล้องเฮามันบ่ดีเนาะ อืมทางนั้นกีตาเบนกำลัง ตกดินเนาะทางนั้นเนาะโอ้ยงามเด้พี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาหยังวะถ้าเป็นไปได้เขาบ่อยาก ไปหาเงินอยู่กรุงเทพพอดีเด้แต่ว่ามันจำเป็นเนาะเนื่องจากว่าเฮาเกิดมาอย่างว่า ค่อนข้างว่ากะฐานะเนาะก็บ่ก็บ่ด้วยก็บ่จนแต่ว่าก็ถ้าหาก็พอได้กินเนาะก็บ่ถึงขั้นว่า ทุกข์แฮงหยังนี่แหละแต่ว่า ถ้าเฮาบ่หาก็บ่ได้กินเพราะว่า พ่อกับแม่ให้มามีแต่มือกับ อันนั้นเนาะมีแต่มือกับขาเนาะ เพิ่นให้มาสี่อย่างพ่อกับแม่แล้วก็ อย่างที่หาก็คือกับหัวใจให้เข้มแข็ง เนาะสู้แบบลูกผู้ชาย หาเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะ เนาะ มาคลิปนี้เฮาก็สิ จบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เขามาหับเบิ่งหับชมคลิปของเฮาเนาะ พี่น้องคนใดเข้ามาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ทักทายเนาะ ทักทายอันนี้กันได้เนาะมาถามมาอันนี้กันได้เนาะว่า จังไรจังไรเนาะถ้าว่าอยากฮู้อยากหยังเนาะหรือว่าอยากให้อยากให้เฮาเฮ็ดคลิปหยัง ก็สามารถคอมเมนต์มาถามมานี่ได้เนาะ คลิปนี้เขาก็สิปิดคลิปนี่แหละอยู่ตรงหน้าบรรยากาศดีๆนี่แหละเนาะ เนาะสบายดีเด้อขอมกขอบใจเด้อที่ ผู้ที่เขามาเบิ่งเนาะที่เขามาติดตามเนาะอ่ะไปละ